เลยนี่ไม่ง
ด่าดิด่าต่อดิด่าต่อดิด่าดิลุมด่าดิไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าหนังตี
หน้าหนังตีเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์
กลัวไหวเฮียด่าดิพี่ด่าดิ
ตัวทางที่อะไรไปเลยเมื่อกี้มันโดนไล่มันลนจัดจนรถมันหลุดอ่ะไม่ยอมลงรถ
เป็นความแมนนี่
อ่ะพี่
เลยเพื่อน
โอ้ด่ามันด่ามันไม่สู้เพื่อนกาก
3-3 3-3 ต่อ 2มันยังไงวะ
แล้วบอกว่าเฟี้ยวแล้วบอกว่าเจ๋ง
ไอ้สองนะคือคนเดียวนะอุ้มได้เคสเดียวนะ
กูบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้วว่าอย่าเล่นกูบอกมึงแล้วตั้งแต่แรกไอ้ควาย
นะ
โง่จริงๆเลยไอ้เหี้ยหรือว่าเก่งแต่แก๊งเล็กไว้สัตว์ฮะ
โอ้
ทำไมวะเขาสู้ไม่ได้หน่อยมึงก็เลยกดเขาเหรอ
โอ้
กดพวกมึงยาวๆนะไอเด็กเหี้ยไอ้ชั้นต่ำ
ผมเห็นไอ้แฟนบอกว่าอะไรหมดยุคของเราแล้วหมดยุคของเราแม่งอะไรของแม่งไม่รู้บอก
หมดยุคของกูไม่ได้เลยกูยืนเหยียบหน้ามึงอย่างหมดยุคยังอะ
เออ
มันบอกจะเป็นโนหนึ่งพี่มันบอก
ยืนย่ำหน้ามึงไหนสัตว์
โนหนึ่งเฮียแล้วโนหนึ่งขี้แพ้เหรอ
เอากูถามในเทโกมันเล่นกับใครแล้วมันชนะบ้างปะ
โอ้โหเฮีย
มีแกงเล็กไงไปกดแกงเล็กอะซิเวอร์
ไปกดเลยเฮียไปนั่งไล่กดแกงเล็กอะเอาตามที่มึงสะดวกอะเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงต่อถ้ากดแกงเล็กแกงไหนอีกอะเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงอะไอเด็กเฮีย
เฮียตีกับซิเวอร์ก็แพ้สัตว์
แม่งบอกมีของเยอะของเยอะแต่นอนแต่แบบไฟแพ้แม่งไม่จะเป็นนะตรงเลย
พูดไปพี่
พูดไปพี่เฮียสายฟ้านะถ้ามึงจะเอาซาฮาร่าเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงเรื่อยๆกูจะช้อนมึงเรื่อยๆถ้ามึงเอาซาฮาร่าไอ้น้อง
ของเยอะ
ของเยอะไอ้เหี้ยของเยอะไอ้เหี้ยมาดิไหนของเยอะมึงอะของเยอะแล้วไม่วินมึงจะมีของไว้ทำคุยแล้ว ไอ้น้อง ถ้ากูบอกเลย
เสื้อ
ถ้าที่นี่มีเรียกของนะมึงหมดตู้อะแก๊งมึงอะกูบอกให้ กูหมดตู้อะกูมาให้แก๊งกูหมดตู้ไอ้น้อง น่าจะหอแตกไอ้เหี้ยเชื่อเว้ยสภาพอย่างเนี้ยไอ้สัตว์เว้ย
เหี้ย
เรียกว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ฮิโรชินะไอ้เหี้ย ATM ไอ้สัตว์
แก๊ง ATM
เหี้ยแก๊ง ATM ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจับแม่งใส่ปุ๋ยทุเรียนหรอกไอ้สัตว์
มึงไปออกกำลังกายไปแก๊งฮูลาฮูป
ไอ้ปานิน
โอ้โห
โอ้โห
พี่แก๊งฮูลาฮูปพี่แก๊งฮูลาฮูป
อยู่ฮูลาฮูป
ไปใส่เอวไปเว้ย
พวกที่นี่เวลาไม่มีพวกมันไม่กล้าบัฟเลยเลยกระจอก
นิ่งนิ่งเลยนิ่งเลยนิ่ง
ใช่ปะไม่เคย
มันหมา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 
ไม่รู้จะคิดคำด่าอะไรดีฮะเวลาต้องรอเราด่าก่อนเนี่ยถึงจะด่ากลับเนี่ย
ใช่ต้องอยู่มันต้องอยู่เป็นฝูงอ่ะมันหมา
รอพวกรอเสริมพวกรอเสริม
เออพอด่าคืนเงียบไอ้เหี้ยพอด่าคืนอ่ะครับพี่
ไปกดธงได้นะเพื่อนกดธงได้นะชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวไปเล่นทิ้งรอ
ไม่เอาเพื่อน
เปียกเปียกเปียก
อยู่แก
มีความคิด
เอ้ย
หลังก่อนเรียวที่นี่ไปทิ้งไว้อุโมงค์ปะ
เออได้นะ
ทิ้งตามถังขยะก็ได้ไม่ขยะ
เอ้ยจับเวลายังเป๊ก
ปล่อยมันเถอะไม่ปล่อยมันเลยมันอยู่ในไฟมันเหมือนตัวฟรีอ่ะ
จับเวลา
ไม่แบบว่า
ให้มันขอพูดมาพี่ให้มันขอพูดมาถ้าตาม
ไม่แบบว่าแม่งเข้ามาปุ๊บแม่งทำอะไรไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่มีหมอก็ไม่มี
ผมจับเวลาอยู่
ไปเถอะคนสวยเดี๋ยวคนรวยรอนานพอดีว่าฉันจนอ่ะนะ
ก็คือว่าผมมาจับเวลาอยู่แต่ถ้ามันขอพูดมาแล้วมันโกงเวลา
รวยจัง
มันก็โดน
อยากเกิดมาขับวิชั่นสีแดงเว้ยอยากใส่สูทสีดำอะไรเงี้ย
อีกรอบใช่ปะ
เบื่อว่ะไอ้เหี้ยใครจะไปรวยเท่าแก่วะเพื่อนไม่ไหวว่ะฉันขอยอมดีกว่า
จริงพี่
เอ้ยก่อนเอาไปทิ้งมึงดูในกระเป๋าวันนี้มันมีป้ายมึงดูในกระเป๋าวันนี้มันมีป้ายนินจาโคโนฮะปะ
เรื่องเงินฉันอาจจะแพ้นะแต่เรื่องแกฉันไม่ยอมนะรู้ว่าคนสวย ไม้พี่จังนับสักทีมา
จำหนังอังกัง
จำหนัง
ไอ้ที่นี่กะซ่อมไฟไม่มีกล่องซ่อมไฟกับเบอร์เกอร์2อัน
ไอ้ที่แดกเบอร์เกอร์เหรอ
ไม่ยังแบกเบอร์เกอร์
ไปแจ็คกันเล็กไปเขาอยู่เขา
พี่แจ็คกินไข่คาเวียร์ที่นี่แดกเบอร์เกอร์โหเยอะจนจัดเลย
โอ้โหพี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
ประกันนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออพี่มันไม่มีบัตรประกัน
จริงปะเนี่ย
จริงอันนี้จริง
เอาดี
เอ้ยเอาดี
ลงดิลงดิเอาดีสาระสาระไอ้สัตว์สาระ
อันนี้ไม่มีจริง
มันอาวุธอะไรเช็คดิอาวุธอะไร
เออว่ะเออว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีบัตรประกัน
เฮ้ยเจ็ดดิเจ็ดดิเจ็ดดิ
ติดตลอดได้นะติดตลอดได้นะ
วันเจ็ดดี
ตอนนี้
ไม่ได้มาเจ็ด
เออว่ะ
มันไม่มีบัตร
ไหนหอไม่ทัน45ใช่ปะหอไม่ทัน45ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เออมีแค่มีดนี่หว่าเฮีย
ไม่มีบัตร
หอไม่ทัน35หรือ45
ไม่มีบัตรไม่มีบัตร
45 45 45
45ใช่ปะ
45ทันนะทันนะทันนะ
ฟังก่อนเดี๋ยวรวมกันอันนี้เลยรวมกัน
พี่เกตอยู่ไหนต้องเอา M8 พี่เกตอยู่ไหนตามพี่เกตดิ
อยู่ไหน
ดอกไม้เรียกอะไร
เข้าวอบอกเพื่อนดิดักแชทที่คนนึงดักแชทคนนึง
รวมดิเอารถรวมตะแกรงก่อนเลยอันดับแรกรวมตะแกรงเลยแล้วห่อเลยตอนนี้ต้องเรียกรวม
กูจบไปเหี้ยกูดูหาไอ้เหี้ยมันขาด
อะไรเฮ้ยดักแชทดิน้องดักแชทดิเพื่อนเราได้มีโทรศัพท์ใช่เพื่อนเราได้มีโทรศัพท์ใช่ดักแชทดิดักแชทดิเฮ้ยมึงอุ้มไปมึงขาดตีนก่อนได้ระหว่างเราเพื่อนเราเพื่อนรอ
รวมตะแกรงรวมตะแกรงรวมตะแกรง
ตะแกรงเหี้ยอะไรวะคืออะไรวะ
พี่เจษบอกดิพี่เจษ
ตะแกรง
เจษเพื่อน
บอกก็ถูกว่ะไอ้เหี้ยมันอยู่เนี่ยขวามือเนี่ย
พี่คือเราจะขับไปแถวสะพานอะพี่เราให้เพื่อนที่อุ้มขับผ่านเพื่อให้เรากันไม่ให้ตำรวจตามต่อ
ตำรวจกำลังไปนะตำรวจกำลังไปตำรวจกำลังไปที่บ้านฮิโรชินะ
ไม่เกิน45นะไม่เกิน45นะไม่เกิน40 45นะ
เอ้ยดูเวลานะดูเวลานะเรียก
เอาชัวร์นะ
10 นาทีเพื่อนได้เข้าได้อยู่แล้ว
โอ้ยตำรวจหน้าสอนอประมาณ20 30
ไอ้เหี้ยเวลา
ไหวไหวไหว
ไหวมึงต้องให้เนี่ยต้องให้ไอ้บีเอ็มลากอ่ะไปตะแกรงตะแกรงเลยไปตะแกรงเลยไปตะแกรงเลย
ไอ้เหี้ยกูแบบกูขอ จบไม่ไปกูยังนั่งงงที่มันมีอะไรหายไปบ้างวะ
โหลเวลาตั้งนานโหลเราไม่อุ้มวะ
ไม่รู้
บัฟมันตั้งนานนะ
มันไม่มีตังค์ซื้อบัตรเหรอวะเฮียเนี่ย
ไม่รู้ผมแบบผมเอาไปจบไปเฮ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยผมนั่งคิดอยู่ที่อะไรหายไปแล้วกูคิดไปคิดมาเอ้าที่บัตรประกันไม่มี
วอเจ็ดหน่อย
ไอ้เปียกอยู่ปะไอ้เปียกตามไอ้บอสตามดิ
ตามอยู่พี่ตามเรา
กำลังมาพี่กำลังมา
เอาเข้า40เลยนะไม่เอาขาดนะ เอาเข้า40เลยนะไม่เอาขาดนะ ตำรวจ20กว่าอีกนะเอาไหวนะ
ไม่เอาตอนไหนวะพี่มาตีเลย
ให้มาเพื่อนรวมตะแกรงเพื่อน
ว่าพี่ราม
รวมตะแกรงด่วนเลยเพื่อน
ต้องบอกให้ไปรับที่ผับ
ใครนะ
ไปดิไปรับเพื่อนเลยทันไปรับเพื่อนเลย
ใครบอกไปรับนะ
ก่อนได้ป่ะส่งไปก่อนได้ป่ะ
ผับไหนผับไหน
เอาส่งไปขับไปเรื่อยก่อนได้ป่ะ
ได้พี่ได้
ผับบนหรือว่าผับไอ้ร้านสัก
ผับริมเลอะพี่
ผับไหนชายเย็น
ผับริมเล
ยังไม่ได้กินข้าวเลยผม
โอเคโอเค
โลไอ เอารถประมูลมาลากเอารถประมูลมาลาก
มาเดี๋ยว
รอพี่เกตมารอพี่เกตมา
บอสถือไว้ป่ะพี่บอสถือไว้ก็ได้
เฮ้ยไอ้บอสถือโซ่ก่อนจะหนีทัน
ไอ้บอสขับเล่นก่อนก็ได้นะ
พี่เกตก็ได้นะไอ้บอสขับเบียร์พี่เกตก็ได้นะจริงอ่ะ
เออ
ค่อยสับรถกับพี่เกตนะ
เราพี่เกตมาเราพี่เกตมาเอา BM ดีกว่า BM ชัวร์สุด
กระสุนมีรอยแม็กอะอย่าเตรียมรถบอกได้จบ
สวยดิน้องสวยดิไปมีล็อกพีป่ะเพื่อน มีล็อกพีป่ะเจสเพื่อน
ไม่น่าอยู่ในเมือง
เอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวไปเอาให้
ไม่มีล็อกพี
กูมีท้ายรถเอ้ยกูมีท้ายรถอ่ะต้องไปเบิก
ว่าแล้วทำไมแม่งเก่ง
แดงก็ได้เพื่อนตู้แดงก็ได้ตู้
ตอนนี้กำลังตะแกรงรอพี่ตะแกรงรอแล้วรอห่อ
พี่เจพี่มารับผมพี่เจ
มึงเตรียมล็อกพิกเรียบร้อยให้เรียบร้อยเลยเตรียมล็อกพิกเลยทุกคนเลย
พี่เจ
ต้องมีทุกคนนะ
อยู่ในรถป่ะเพื่อน
ใช่ใช่เพื่อนตู้แดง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 
พี่เกตอยู่ไหนพี่เกตอยู่ไหน